สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับห้องศิลป์ครูปู วันนี้ครูปูจะมาสอนเรื่องค่าน้ำหนักค่ะ ค่าน้ำหนัก แสงและเงา เอ๊ะ ค่าน้ำหนักแสงและเงาแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ น้ำหนักหมายถึงความอ่อนแก่ของสีหรือแสงเงาที่นำมาใช้ในการวาดภาพ น้ำหนักทำให้รูปทรงมีปริมาตร มีระยะนะคะ แล้วก็มีมิติ การไล่ค่าน้ำหนักโดยรวมแล้วเราก็จะมีการไล่ค่าน้ำหนักอยู่2แบบนะคะ ก็คือการไล่ค่าน้ำหนักโดยการผสมขาวหรือเรียกว่าติ้นนะคะ การไล่ค่าน้ำหนักโดยการผสมขาวทำให้สีนั้น อ่อนลงนะคะ หรือการไล่ค่าน้ำหนักโดยผสมดำหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเฉดสีทำให้ค่าน้ำหนักของสีนั้นเข้มขึ้น เหมือนตารางที่เปรียบเลยค่ะ ส่วนแสงและเงา แสงและเงาเป็นองค์ประกอบที่อยู่คู่กันนะคะ เมื่อมีแสงย่อมมีเงา แสงกระทบกับวัตถุก็จะทำให้เกิดเงา แสงจะอยู่ทิศทางตรงกันข้ามกับเงาเสมอ เวลาที่นักเรียนวาดภาพควรคำนึงถึงหลักของแสงเงาด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วภาพก็จะดูไม่สมจริง หรือภาพอาจจะหลอกตาด้วยนะคะ หลักการของแสงเงา ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูก่อนนะคะว่าอะไรบ้างที่ทำให้เกิดแสง อันแรกเลยค่ะ ดวงอาทิตย์ อันที่สอง ดวงจันทร์ อันที่สาม หลอดไฟ อันที่สี่ อาจจะเป็นกองไฟหรือไฟที่เกิดจาก อย่างอื่นนะคะ ที่ทำให้เกิดแสงสว่าง เราก็เรียกว่าแสงได้ค่ะ อันต่อไปนะคะ หลักการของแสงดูง่ายๆเลยนะคะ จากภาพที่ครูกำหนดให้เราก็จะกำหนดดวงอาทิตย์นะคะ หรือแสง นะคะ เมื่อแสงสาดลงมาตรงกับวัตถุ ด้านที่ถูกแสงก็จะสว่าง ด้านที่ไม่ถูกแสงก็จะเป็นเงา เห็นไหมคะ เมื่อมีแสงตกกระทบก็จะมีเงาตกทอดตามหลัง นะคะ เหมือนเวลาที่เรายืนอยู่ที่แจ้ง แสงก็จะอยู่ตรงข้ามกับเงา แสงส่องด้านไหนเงามันก็จะทอดตามหลังไปเสมอนะคะ ดังเช่นวัตถุทรงกลมอันนี้เห็นไหมคะ แสงส่องลงมา เงาตกทอดไปด้านหลังนะคะ แอปเปิลลูกนี้แสงอยู่ด้านบน เงาที่ตกกระทบก็จะอยู่ด้านล่าง ต่อไปเราก็จะมาฝึกการไล่แสงนะคะ หรือไล่สี หลักการไล่แสง เราก็จะ บอกอยู่แล้วนะคะว่าไล่สีตามแสงนะคะ การไล่สีก็คือเราจะคำนึงถึงเรื่องแสงด้านไหนที่แสงสว่าง หรือด้านไหนที่หันหาแสงด้านนั้นก็จะสีอ่อนนะคะ เหมือนตารางอันนี้ เลข1เนี่ยก็หมายถึงด้านที่แสงเข้าเยอะนะคะ หรือด้านที่หันหาแสงนั่นเองนะคะ เราจะมาดูวิธีการระบายค่ะ การระบาย สีนะคะทำได้2แบบนะ อันแรกเลยก็คือเราจะให้มันเข้มขึ้นด้วยการซ้ำ โดยเราจะใช้น้ำหนักมือเท่าเดิมนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยตีช่องเป็น6ช่องนะคะ แล้วเราก็จะลงสี อันที่1เลยนะคะ ก็คือเราจะ ลงสีแบบตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนใช้น้ำหนักมือเท่าเดิมนะคะ เท่าเดิม อันที่1ก็คือเราจะลงไปทั้ง6ช่องเลย นะคะ6ช่อง ลงน้ำหนักมือให้เสมอกัน พอขั้นที่2ก็คือเราจะเริ่มจากช่องที่2ไปช่องที่6ค่ะ ลงจากช่องที่2ไปช่องที่6พอขั้นที่3เราก็จะเริ่มจากช่องที่3ไปช่องที่6นะคะ ขั้นที่4ก็คือเราจะลงจากชั้นที่4ไปชั้นที่6นักเรียนสังเกตไหมคะว่าสีมัน จะเข้มขึ้นเรื่อยๆ ชั้นที่1นี่ก็คือเราลงสีแค่ชั้นเดียว ชั้นที่2ก็คือเราลงสี2ชั้น ชั้นที่3ก็คือเราจะลงสี3ชั้น ชั้นที่4 4ชั้น ชั้นที่5 5ชั้น และชั้นที่6ก็จะเข้มสุดเพราะเราลงสีซ้ำกันถึง6ชั้นนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนเตรียมกระดาษเลยนะคะ เดี๋ยวพอเราดูคลิปนี้จบครูจะให้เราฝึกการลงสีค่ะ ระหว่างการดูให้นักเรียนลองตีช่องตารางไว้6ช่องเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการฝึกลงสีกันนะคะ ดูคลิปอันนี้ไว้นะคะ นี่ก็คืออันแรกก็คือการทำให้สีเข้มขึ้นด้วยการซ้ำ การระบายสีไม้นั้น เราควรจะระบายไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพราะว่าการระบายสีไปในทิศทางเดียวกัน เวลาที่เราจะผสมสี มันจะทำให้ความ ซอฟต์หรือ การผสมสีเนี่ยมันก็จะกลมกลืนกันยิ่งขึ้นนะคะนี่ก็จะเป็นภาพสำเร็จเห็นไหมคะ มันก็จะเข้มขึ้น เรื่อยๆ อันต่อไป เราจะทำให้สีเข้มขึ้นหรืออ่อนลงโดยการกดน้ำหนักมือนะคะ ภาพ เราจะใช้วิธีการกดน้ำหนักมือ ให้หนัก เพื่อที่จะให้สีเข้มแล้วค่อยๆเบาน้ำหนักมือลง นักเรียนจะสังเกตนะคะ เห็นไหมคะ ว่าสีจะเบาลงตามน้ำหนักมือของเรา เราจะกดจากเข้มไปอ่อนหรืออ่อนไปเข้มก็ได้นะคะ อันต่อไปค่ะ เราจะมาไล่สี โดยการใช้สีที่ใกล้เคียงกันนะคะ เช่นในคลิปนี้ครูก็จะเลือกโทนสีแดงค่ะ กลุ่มโทนสีแดง ก็คือเราจะเลือกแดงเข้มไปจนถึง สีส้มนะคะ เวลาที่เราระบายสีถ้าเราอยากให้รอยต่อของสีผสมกันนะคะ นักเรียนควรจะทิ้ง ระบายสีทิ้งไว้ให้อ่อนๆสำหรับที่จะผสมอีกสีหนึ่งนะคะ ในภาพเห็นไหมคะ ครูก็จะระบายสีเข้มแล้วรอยต่อ ของระหว่างช่องครูก็จะ ระบายไว้อ่อนๆสำหรับที่จะผสมอีกสีหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเราระบายสีเข้มแล้ว ไม่ได้ทิ้งให้มัน สำหรับ ไว้ผสมกับอีกสีหนึ่งรอยต่อของสีก็จะชัดเจนเกินไปนะคะ มันก็จะไม่ กลมกลืนนั่นเองนะคะ เช่นในภาพ ถ้านักเรียนจะสังเกตไม่ว่าจะเป็นวัตถุใดก็แล้วแต่นะคะ เราอาจจะเห็นว่ามันเป็นสีเดียว แต่ถ้านักเรียนจะสังเกตดีๆ เช่นในวัตถุสีแดงมันก็จะมีสีอื่นผสมอยู่ เหมือนกับกลีบดอกไม้นะคะ ดอกไม้สีแดงก็จริง แต่สีแดงด้านที่โดนแสง สีแดงก็จะอ่อนลง นะคะ เพราะฉะนั้น เวลาที่เราจะไล่สีแดงเราก็อาจจะใช้สีแดง และสีที่อ่อนลงมาก็อาจจะเป็นสีส้มนะคะ รวมไปถึงสีขาวในกรณีที่เราต้องการให้มันมีแสงนะคะ สีไม้ เราจะใช้การเว้นขาวนะคะสำหรับให้เป็นแสง แต่ก็ไม่ควรจะเยอะเกินไปนะคะ เห็นไหมคะ พอทันทีที่เรามีการไล่ระดับแสงเงาแล้วเว้นขาวไว้ มันก็จะทำให้ดูว่ากลีบดอกไม้นี้มันนูนขึ้นมานะคะ ต่อไปครูก็จะ ให้ดูวิธีการระบายรูปใบไม้นะคะ ในใบไม้ที่เป็นสีเขียว ก็ไม่ได้มีสีเขียวสีเดียวนะคะ เราก็จะไล่สี เขียวเข้มเขียวอ่อน นะคะ ครูก็จะลงสีเขียวเข้มก่อน แล้วรอยต่อเวลาที่ครูจะเอาสีเขียวที่เขียวอ่อนลงมาผสม ครูก็จะทิ้ง น้ำหนักมือหรือว่าทำน้ำหนักมือให้มันเบาลง สีมันก็จะอ่อนลงตามไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะทิ้งให้มันอ่อนแล้ว เราก็จะใช้สีเขียวอีกระดับหนึ่งมาผสมลงไปแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ใบไม้จากที่จะมีสีเดียว ตอนนี้ใบไม้ก็จะมี3สีนะคะ เขียวอ่อน เขียวเข้ม มันก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลอง ทำดูนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ในสีสีหนึ่งนั้น มันไม่ได้มีสีเดียวเสมอไป เช่นท้องฟ้าก็ไม่ได้มีแค่สีฟ้านะคะ มันก็จะมีสีฟ้าเข้มฟ้าอ่อน เพราะฉะนั้นนักเรียนลองเล่นสีดูนะคะ แล้วสังเกตเยอะๆเวลาที่เราจะเรียนศิลปะหรือเราเรียน การระบายสีนะคะ เราต้องรู้จักการเล่นสีค่ะ เพื่อให้ภาพของเราสวยขึ้นนะคะ ใบไม้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ครูมีภาพตัวอย่างมาให้ดูเช่นลูกแอปเปิลอันนี้นะคะ แสงเข้าด้านนี้ ด้านที่โดนแสงก็จะเป็นสีอ่อน เห็นไหมคะ เขาจะทิ้ง สีขาวไว้สำหรับให้มันเป็นแสง หรือแม้กระทั่งดอกไม้อันนี้ สีส้มก็จะมีสีอื่นผสมอยู่ มีสีน้ำตาล สีเหลือง หรือใบ เห็นไหมคะ มีเขียวอ่อน เขียวเข้ม ต้นไม้อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ด้านที่โดนแสงก็คือด้านบน เห็นไหมคะ ด้านบนก็จะอ่อน ด้านล่างที่ไม่โดนแสงก็จะเข้ม ลำต้นก็เหมือนกันนะคะ สีน้ำตาลก็จะมีน้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้ม เหมือนรูปช้างอันนี้นะคะ ช้างสีฟ้าก็จริง แต่ฟ้าที่โดนแสงก็จะเป็นฟ้าอ่อน ฟ้าที่ไม่โดนแสงก็จะเป็นฟ้าเข้ม ใบบัว เห็นไหมคะ ใบบัวที่โดนแสงก็จะอ่อน ใบบัวที่ไม่โดนแสงก็จะเข้ม ให้นักเรียนลองทำตามแบบฝึกที่ครูให้ไปนะคะ ก็คือตีตารางไว้6ช่อง ไล่สีเลข1ถึงเลข6เลข1คือการที่เราซ้ำสีแค่ชั้นเดียว ให้เราระบายสีตั้งแต่ชั้นที่1ถึงชั้นที่6เลยค่ะ พอครั้งที่2ให้เราระบายจาก2ไป6ใช้น้ำหนักมือเท่าเดิมนะคะ เลข3คือเราระบายรอบที่3ก็คือเลขจากระบายจากเลข3ไป6ช่องที่4เราก็ระบายจาก4ไป6 5ก็คือ5กับ6พอ6เราก็ระบาย6ช่องที่6อย่างเดียวนะคะ แล้วเราก็จะสังเกตว่า ช่องที่6ก็คือช่องที่เข้มสุด นะคะ ส่วนตารางที่2ครูอยากจะให้นักเรียนลองหาสีนะคะ อย่างน้อยก็คือ3ช่องก็ได้ ให้เราลองหาสีที่ใกล้เคียงกัน เช่นเขียว เราก็อาจจะเริ่มเขียวอ่อน เขียวเข้ม เขียวไล่น้ำหนักสีเขียวไปนะคะ หรือถ้าเราเลือกแดงก็ลองไล่น้ำหนักของสีแดงนะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของตารางที่2นะคะอันนี้ก็คือแบบฝึกที่อยากให้นักเรียนลองลงสีดูนะคะ มันจะทำให้นักเรียนเนี่ย วาดภาพได้สวยขึ้น ระบายสีได้สวยขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น คลิปวันนี้ครูปูคิดว่าถ้านักเรียนได้ฝึก นักเรียนคงจะระบายสีได้สวยขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ครูปูก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ